มาแล้วครับ ปรับแก้เกมสำหรับ Toyota Fortuner หลังจากโดนทางแท้ง300 และแท้ง500 เบียดยอดจำหน่ายขึ้นมา เมื่อ 2 รุ่นรวมกันมากกว่า Toyota Fortuner นิ่งเฉยไม่ได้สำหรับเจ้าตลาด PPV ในเมืองไทย สวัสดีแฟนทุกท่านนะครับ วันนี้มาอัปเดตนะสำหรับเจ้าตลาด PPV ในเมืองไทยโดนเขย่าโดนแย่งบัลลังก์ไปแล้วนะสำหรับ Toyota Fortuner นะครับต้องรีบปรับแก้เกมโดยด่วนในปี 2025 นะครับช่วงปลายปีจะมีการเพิ่มในส่วนของรุ่นย่อยขึ้นมาอีกหนึ่งรุ่นนั่นก็คือ LEADER G เป็น LEADER G Plus นะครับด้วยการเพิ่มในส่วนของออปชันนะกล้องรอบคันนะครับรวมไปถึงการปรับเปลี่ยนในส่วนของภายในใหม่นะครับอัปเกรดนะพวงมาลัยนะครับหุ้มหนังรวมไปถึงหัวเกียร์ส่วนเบรกมือยังเป็นแบบคลาสสิกนะแล้วก็ยังมีฝาท้ายไฟฟ้าเพิ่มมาให้สำหรับรุ่น LEADER G Plus นะครับส่วนราคานะครับเขาบอกว่าจะเปิดมาประมาณ 1.4 นะน่าจะมีราคาเพิ่มจาก LEADER G นะครับส่วนอื่นนะครับก็จะมีการอัปเกรดในส่วนของขุมพลัง 2.4 ไม่ได้เพิ่มแรงม้านะแต่มีการเพิ่มในส่วนของระบบเผาไหม้ Euro 5 นะครับ DPF นะ เผาคราบเขม่าได้ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมเหมือนกับ Revo นะครับไฮบริดยังไม่มานะครับหลายคนก็บอกว่าทำไมไม่เอาไฮบริดเข้ามาลองก่อนนะครับก่อนที่เจนใหม่จะมา ส่วนรุ่นใหม่นะครับจะมาช่วงไหนนะครับหลังจาก Hilux เปิดตัวได้ประมาณ 1 ปีนะครับนั่นจะเป็นช่วงครึ่งปีหลัง 2026 นะสำหรับ Toyota Fortuner นะครับการแก้เกมรอบนี้นะเป็นเพียงการเพิ่มรุ่นย่อยนะครับไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนในส่วนของไหน เพิ่มในส่วนของออปชันนะครับกล้องรอบคันท้ายไฟฟ้าให้กับ LEADER G Plus นะครับเพิ่มคำว่า Plus เข้ามานะก็จะเหมือนกับ ค่ายอื่นนะที่มีการเพิ่มออปชันอย่าง Pajero Sport นะครับก็มีการเพิ่มในส่วนของ Pajero Sport รุ่น Prime มาให้นะครับก็ใส่ออปชันเพิ่มมา รุ่นนี้เจนนี้นะครับอยู่ในช่วงปลายโมเดลแล้วนะหลายคนบอกว่ารอเจนใหม่ไหมถ้าใครไม่อยากจะรอนะครับอยากจะได้รุ่นนี้แล้วก็มีส่วนลดแคมเปญให้ถือว่าช่วงนี้โตโยต้าใจป้ำนะให้เยอะด้วยนะครับส่วนลดลองไปสอบถามศูนย์บริการต่างๆดูนะครับส่วน Hilux นะจะมาช่วงปลายปีนี้นะครับไตรมาสที่ 4 ตัวรถเป็นยังไงนะครับแน่นอนการปรับเปลี่ยนดีไซน์นะครับทางด้านหน้าแล้วก็ภายในนะครับรวมไปถึงดีไซน์ของตัวรถทั้งหมดมีการปรับเปลี่ยนแต่ยังใช้ในส่วนของพื้นฐานเดิมนะนั่นก็คือ IMV นะครับโครงสร้างเดิมของเขาที่ใช้มาอย่างยาวนาน ส่วนภายในนะครับก็จะมีการปรับเปลี่ยน Fortuner ก็จะมีการปรับเปลี่ยนภายในให้เหมือนกันนะครับก็จะคล้ายกับทาง Hilux Generation ใหม่หรือว่า Travo นะซึ่งก็มีข่าวว่าจดสิทธิบัตรผ่านแล้วนะสำหรับชื่อ Travo ซึ่งก่อนหน้านี้ก็บอกว่าเป็น ไปตรงกับทางชื่อทางภูมิศาสตร์นะของประเทศหนึ่งนะครับทางยุโรปนะก็ไม่สามารถทำได้ แต่ตอนนี้ก็มีการยื่นเรื่องแล้วก็สามารถใช้ชื่อทาโวจำหน่ายได้แล้วนะครับในเมืองไทยนะที่ต่างประเทศนะครับก็จะมีการเพิ่มในส่วนของรุ่นไฮบริดเข้ามานะครับแต่เมืองไทยไม่มีนะมีการปรับในส่วนของให้ผ่านยูโรไฟนะครับแน่นอนนะ LEADER G PLUS นะที่เพิ่มมา 2 อย่าง 3 อย่างนะครับท้ายไฟฟ้าแล้วก็กล้องรอบคันรวมไปถึงเครื่องยนต์นะครับมีการอัปเกรดให้ผ่านยูโรไฟแล้วแฟนล่ะครับมีความคิดเห็นยังไงกับ Toyota Fortuner เจ้าตลาด และอีกหนึ่งอย่างที่หลายคนก็เรียกร้องในส่วนของเบาะแถวที่ 3 จะมีการปรับเปลี่ยนจากเดิมเป็นแบบพับราบไหมต้องรอลุ้นในเจนหน้าครับผม